สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ โอ้ยวันนี้ลงคลิปโดนคิดฮอด เอฟ ซี ครับ ข้าจะแยกอัดเพียงพี่น้องเอ้ยมีแต่คุณเสียเอา เมื่อนี้ก็ มาลงงานตอนโอ้เที่ยงครับ เพราะว่า มากินข้าวเที่ยงก่อนแล้วจังได้ลงงาน อยู่ครับ แมสซี่ครับ หนึ่งสองสี่ ฝรั่งเศส เออพี่น้อง เพียงคู่ปตาครับ ลอยหาเอกเกียว กะแถวหนึ่งกระทบประมาณ สี่ก้อนครับ ว่าเหรียญเปียครับเหรียญเปีย ก้อนเพียง มาตรฐานตั้งไว้ เมตรสิบห้าครับ แต่ว่า พอเพียงหนากะตกไปเมตรยี่เมตรสามครับแล้วก่อนกับเมตรสามสิบครับ คนยกในห้องโอ้เหรอครับ เมื่อนี้ก็ลงงานสายแล้วครับรถจมอีก ตอนนี้ อยู่ประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่งเนาะ ตรงนี้ครับเมาเบิร์ดครับตรงนี้ครับเมาเบิร์ด นี่ โอ้ห้องนี้เพียงงามครับกำลังเกี่ยว นี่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 อัดโอ้ไปจมอยู่ฝากหวยไปทางคุณครับ จมครับพี่น้องจม ธรรมดาครับธรรมดาปีนี้ น้ำค่อนข้างที่จะไหลครับกะ หน้ากะซุ่มครับหน้าซุ่มหน้าซุ่ม มันก็เลยจมครับธรรมดาครับธรรมดาอยู่บ้านก็จมคือกันครับ ตอนนี้ก็อัดอยู่ แถวเขตประโคนชัยครับ ครับที่ครับครับที่ โอ้นี่ครับแตกแตกแตกซ่าแตกไส้ครับนี่ เดี๋ยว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 พาไปเบิ่งครับเป็นหยังเป็นหยังคือแตก ส่วนมากจะมื่นจระบีครับ โอ้ใส่นอสวนเสียก อืมนี่มัดอยู่ครับขางหนึ่งนี่มัดอยู่ บ่ฮู้ว่าจระบีมาแต่ไสครับ บัดมือเลย นี่เด้อ ผมก็ว่าผมบ่ได้อัดจระบีเทียนจากเถีย นี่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 ครับ โอ้ยกล่องกับซุ่มนี่เห็นบ่ดำๆนี่ ดำๆนี่พี่น้องจระบีเลยครับจักมาแต่ไสครับจระบีเทียนผมก็อัดสายไหมได้สีแดง ผมอัดสายไหมสีแดงนี่นี่นี่ จักมาแต่ไสครับมื่นอยู่เบิดมือโลด เออ บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังธรรมดา เฮาค่อยมาวนเอาไหม บิ่งนี่บิ่งนี่บิ่งเดียวครับ เดี๋ยวพามาเบิ่ง โอ้สามสิบหกครับสามสิบหก สามสิบหกแต่ก่อนหนึ่งก็เป็นสามสิบห้าครับผม ต่อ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 ครับต่อครับต่อ เดี๋ยวมาวนเอาไหมครับ ลานโดย ที่ที่สามห้าศูนย์ครับ เกาะเทอร์โบจากอูช่างบิ๊ก อูช่างบิ๊กเทอร์โบ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเสียบเครื่องเฮาน้ำครับ ว่าแลนฟ้าแลนไว้เลยไอ้ไงแลนไว้แลนใส่แลนใส่ว่าแม่นนะครับ เสียบเครื่องเฮาน้ำ แตกก้อนหนึ่งครับแตกก้อนหนึ่ง อ่านี่ครับก้อนเฟี้ยงครับโอ้ เป็นบางจังหวะครับบางจังหวะ ก็มีงอแน่นิดหน่อยครับ บ่ถึงกับว่านาเกียรครับโอ้นี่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 ก้อนนี้งามครับนี่งาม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  เป๊ะเป๊ะครับเป๊ะ พุ่นก้อนพุ่น สุดจัดครับสุดจัด ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆก็ หิวน้ำครับให้ ลูกน้องหัวเกี่ยวหัวแหวนไปกวากน้ำมากินอยู่ โอ้ยเอารถขึ้นลม นี่ในหนาเพิ่นมาซอยครับเอารถไถมาซอย อ่าถือว่าสุดยอดครับ ก็หากินน้ำกันมา โอ้ยยุ่งกัดยุ่งกัดพี่น้องยุ่งกัดยุ่งกัดยุ่งกัดมือเอา นี่ครับกล้องสุดท้ายครับกล้องสุดท้ายการตกหนึ่งก้อน สองก้อนสามก้อนสี่ก้อนครับผมสี่ก้อนประมาณนี้ครับ เดี๋ยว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 วนมาเอาตัวนี้แล้วก็ขามไปวิ่งพุ่นครับขามไปวิ่งพุ่น โมโหว่า อากาศมันสิเย็นไหมบ่เขาเสียอัดเขาเสียอัดเอ่อหอดจากโมงครับ อ่าถ้าฟังชื่นก็บ่อยากอัดให้เพิ่นนะครับ ถามว่าอัดได้บ่มันอัดได้ครับอัดได้แต่ว่ารถเฮาก็สิมีผลเสียครับเครื่องมีผลเสีย ซึกล้อการซึกล้อครับ เฟี้ยงกะ เฟี้ยงกะขึ้นล่าครับ เฟี้ยงกะขึ้นล่า ธรรมดาครับธรรมดาครับ มันเปียกเนาะมันซุ่มมันซุ่มพี่น้องมันซุ่ม อ่าเป็นธรรมดาครับ ผมพยายามเอาผ้าเช็ดนะครับผ้าเช็ด ผ้าเช็ดจระบีจากปากนกแก้วนะครับ โอ้ยภาพสั้นครับภาพสั้น ภาพสั้นเนี่ยพี่น้องภาพสั้น เอาเดี๋ยวไปวนเอาตัวแตกครับเก็บเสื้อออกแล้วครับ ไปวนเอาแหน่จังหน่อยครับ ผมกับอัดยืนพื้นนะครับยืนพื้นที่ก้อนละสิบห้าบาทนะครับอัดปล่อยครับ อัดปล่อยโอ้ยลง ลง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 เอาเอาบ่ได้ครับตรงนี้ครับเอาบ่ได้ มันโลมครับมันโลมพี่น้องมันโลม เอา ดันให้จังหน่อย แตกซะแตกไส้ครับ เบิดมือครับมือเศร้าครับ เจ็ดเจ็ดก้อนครับมือเศร้าครับเจ็ดก้อน สะไส้เลยครับอ้าว ขออนุญาตเปิดคณะเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิลงไปอัดให้นี่ครับเดี๋ยวสิลงไปอัดวิ่งนี่เดี๋ยวสิเบิ่งว่าผ้าเบิ่งว่าอ่า แถวหนึ่งนะครับตกประมาณจะก้อนนะครับ เอาครับผมเริ่มครับเริ่ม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  โอ้ยนี่นี่นี่เกี่ยวคนละเทียครับเกี่ยวคนละเทีย อ่าทางนี้เกี่ยวหลังครับทางนั้นน่ะจะเกี่ยวก้อนครับ เขาคนละแนวครับเขาคนละแนวโอ้อันนี้ใหม่ๆอยู่ครับหอมหอมหอมเฟี้ยงกำลังหอมหอมเลยครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ตกแล้วครับก่อนหนึ่งครับ ถามว่าไปไว้กูนี่เลยบ่ไปได้นะครับไปได้ แต่ว่ามันก็บ่ได้เป็นผลดีนะครับกับเครื่องเฮานะครับ มันก็เป็นผลดีที่ว่าเฮาได้ก่อนไว้นะครับ งานไว้ โอ้ยมีน้ำบ่นี่มีน้ำบ่ หิวน้ำครับ ลูกน้องหัวเกี่ยวหัวแหวนพูนมันยางอยู่บน โคนโคนโคนบ่ทันมา อากาศเริ่มชื้นแล้วครับ ต้องลงไปค่ายจักหน่อยครับ ค่ายก่อนเฟี้ยงออกเนี่ยครับเพราะว่ามัน อากาศเย็นมัน มันกะสิบ มันสิเนียนแห้งครับ ยกบ่ไหวครับยกบ่ไหว เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้อันนี้เกี่ยวหลังครับ เกี่ยวหลัง แต่ว่าอันนั้นอันนั้นเอ้ยอันนี้เกี่ยวเกี่ยวก้อนครับ คำคำมึงเฟี้ยง อู้ ครับหนักตึกครับ อืมพอดีแล้วครับ พอดีพอดี หาสิบหาสิบสองแล้วครับหาสิบสองเอาพอกันคลิปหน้าเนาะครับผมเดี๋ยวสีมาถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่นะครับค่าแต่ยากโอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่ได้เศร้าจักเที่ย พอกันคลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ